Health Plus Channel รายการ The Secret ร่วมกับอาจารย์เจนญาณทิพย์ จะทำให้การทำบุญของท่านครั้งนี้จะเปลี่ยนไป ขอเชิญเข้าร่วมโครงการ มหากุศลสู่เส้นทางตัดกรรมเพื่อทางพ้นทุกข์ครั้งที่ห้า เดินทางสู่เก้าวัดศักดิ์สิทธิ์แห่งจังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมทำบุญโดยเจริญภาวนาไปพร้อมกับอาจารย์เจนญาณทิพย์ ชมโบสถ์ปรกโพวัดบางกุ้ง ชมความวิจิตรของอุโบสถวัดบางแคน้อย กราบนมัสการหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่โตพรหมรังสี และหลวงปู่ทวด ล่องเรือขอพรขอโชคขอลาภพิจุกุมารเทพวัดสวนหลวง เยี่ยมชมวิถีชีวิตสองฝั่งคลองของชาวอัมพวา และพลาดไม่ได้กับการเปิดกรรมลับเฉพาะโดยอาจารย์เจนญาณทิพย์
ทริปทัวร์บุญทุกครั้งที่ดิฉันจัดนะคะทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการทำบุญเนี่ยเรามีการใส่บาตรด้วยกันนะคะแล้วก็มีการนั่งสมาธิสวดมนต์และที่สำคัญถ้าใครนำคุณพ่อคุณแม่ไปในทริปทัวร์บุญครั้งนี้ดิฉันเนี่ยจะนำทุกท่านเนี่ยมีการกราบขอขมากรรมด้วยหลายคนนะคะเคยขอขมากรรมคุณพ่อคุณแม่แล้วแต่ยังพูดไม่เป็นและก็ยังทำไม่ถูกถ้าหากนะลูกหลานคนไหนเนี่ยนำพ่อแม่พระอรหันต์ของคุณในบ้านไปทัวร์บุญครั้งนี้คุณจะได้มหากุศลมากซึ้งแน่นอนน้ำตาตกแน่นอนค่ะรับรองค่ะ
อืม อืม ครับ โอ้โฮอันนี้เยี่ยมเลย ครับ ครับผม
สนใจเข้าร่วมโครงการมหากุศลสู่เส้นทางตัดกรรมเพื่อทางพ้นทุกข์ครั้งที่ ห้า ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ สำรองที่นั่งโทร ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ศูนย์ หก หก สอง สอง ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ ห้า ถึง หก